ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มาอู่ต่อเติมทรัพย์นะครับนี่มาอัปเดตเจ้าดำร้อยเอ็ดให้ดูครับ นี่หลังจากที่คลิปที่แล้วขอโทษขออภัยครับนี่ คลิปนี้ก็ช่างได้ดำเนินการแล้วครับนี่ฝาข้างก็ติดเรียบร้อยแล้วครับ นี่เจ้าดำร้อยเอ็ด เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับนี่ฝาข้างครับใหญ่กว่าเดิมครับใหญ่กว่าตัวเก่าครับนี่เป็น2ช่องครับแต่ก่อนเป็นช่องเดียวนะครับตัวนี้ นี่จะเป็นใหญ่ช่องเดียวครับตัวนี้ครับ ออกแบบมาใหม่ครับ โอ้ดูสวยงามกว่าเดิมนะครับนี่
อยู่หนองพอกเจ้าเดียวกันกับกระทะห้างนั่นแหละ
โอ้อยู่อำเภอเนาะไอกระทะห้างก็อยู่ร้อยเอ็ดนี่
หนองพอก
โอ้อยู่หนองพอกอ๋อบ้านเดียวกับเชฟกระทะห้างหรือเปล่าครับนี่ ถ้ายังไงก็ทักมาบอกเลยเนอะครับนี่ร้อยเอ็ดนี่ นี่ครับยางก็ นี่ครับทางอูก็จัดการเปลี่ยนให้มาหมดเรียบร้อยแล้วครับนี่ทั้งยางทั้งกระทะ นี่ครับ อัปเดตให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเจ้าของว่าเอ๊ยยังไงหายไปนานเทนอวะ นี่ของร้อยเอ็ดครับตอนนี้ก็ช่างก็ติดตัดอ้อยอยู่ ตอนนี้ก็มาแล้วครับนี่ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยครับนี่ถ้าใครสนใจนะครับนี่ ว่าคลิปก็จะลงให้เกือบ ทุกขั้นตอนเลยครับนี่ทางอู่ก็จะลงให้เกือบทุกขั้นตอนเลยครับตั้งแต่ขั้นตอนการเอาคันซีมาครับนี่ให้ดูแต่คันซีเลยนะ ไม่มีผุมีร้าวนะครับนี่ การทำรถนะครับ การซื้อรถเนาะ ก็ต้องดูตั้งแต่เริ่มต้นครับดูตั้งแต่ช่วงล่างมายันถึงข้างบนเลย นี่ก็อัปเดตให้ดูเกือบทุกคลิปครับนี่การทำการขึ้นโครงสร้างครับ นี่อัปเดตตั้งแต่การคันซีนะครับนี่ คันซีก็ดูแล้วครับตั้งแต่คลิปแรกๆเลยครับนี่คันซีก็ไม่มีผุมีร้าวนะครับ อันนี้ก็ฝาข้างก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับนี่ ตัวนี้ก็จะทำเป็นบานพับนะครับนี่ให้เปิดได้ครับ เพราะว่าสะดวกสบายครับเวลาขึ้นของ เปิดได้ครับนี่ ถ้าเปิดไม่ได้ครับเวลาเรายกของขึ้นก็อะไรก็ลำบากครับนี่ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับนี่ โอ้ ดูครับนี่ ทรงใหญ่มากนะครับเจ้าดำคันนี้ครับนี่ ผมว่าใหญ่กว่าดำคันแรกที่เราเคยทำนะครับนี่ ตัวนี้ครับดำร้อยเอ็ดนะครับหนองพอก นี่ อยู่ใกล้ FC คนดังนะครับอำเภอเดียวกันนะครับหนองพอกนี่ ผมก็ไม่รู้นะครับนี่ทางอู่บอกมาว่าสงสัยแกดูคลิปเยอะครับวันๆไม่ได้ทำอะไรแล้วครับนี่เชฟกระทะห้างอยู่หนองพอกนี่แกแจ้งมาเมื่อกี้นี่ อาจจะอยู่บ้านเดียวกันก็ได้นะครับนี่เจ้าของรถคันนี้ นี่ ทรงก็ประมาณนี้ครับอาจจะล่าช้าไปนิดนึงครับของร้อยเอ็ดเพราะว่าเราก็นี่ครับ ช่วงแรกก็รออุปกรณ์รอเหล็กครับ 2-3 ขั้นตอนนะครับนี่ มารอบ2ก็นี่นะครับรอพวกบานพับรอพวกปากนกแก้วครับ ช่วงนี้ก็ช่วง ตัดอ้อยครับนี่ช่างก็มีสวนอ้อยด้วยครับนี่เพิ่งไปดูมา ก็เพิ่งได้กลับมาทำครับนี่ ก็ ยังไงก็ล่าช้าไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าติดงานนะครับไม่ได้ว่าหยุดทำเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเร่งให้แล้วครับนี่ ของร้อยเอ็ดครับช่างบอกว่าอ้อยเสร็จแล้ว นี่ กลางเดือนนี้ไหมช่างนี่ ถึงไหม
ตามนั่นแหละ
ฮะประมาณกลางเดือนนะครับนี่ของร้อยเอ็ดนะครับ แต่ว่าดำทางอูก็ติดจองอีกคันหนึ่งนะของชุมพล อยู่อำเภออะไร
ชุมพลสุรินทร์ไง
ไม่ชุมพลอยู่จังหวัดสุรินทร์แต่อยู่บ้านไหนนะ
บ้านโพนทัน
บ้านโพนทัน รออีกแป๊บหนึ่งนะครับของชุมพลบ้านโพนทันนะครับนี่ เจ้าคันนี้ออกเราก็จะนี่เลยครับนี่โพนทันสุรินทร์ อำเภอชุมพลบุรีนะครับ ก็สไตล์เดียวกันกับของร้อยเอ็ดนี่แหละครับนี่รูปทรงรูปลักษณ์ก็น่าจะประมาณเดียวกันครับนี่ คันซีเราก็ใช้คันซีใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ ของโพนทัน ชุมพล ตัวนี้เป็นของน้องพอกร้อยเอ็ดนะครับนี่ ยังไม่หลงครับยังไม่หลง <laughs> ยังไม่หลงครับนี่ต่อไปก็ ผลทันนะครับนี่ ทรงก็จะคล้ายๆตัวเดียวกันครับเพราะว่าของ ชุมพลแกก็เอาดำเหมือนกันครับต่อจากคันนี้ครับของร้อยเอ็ด รูปทรงรูปลักษณ์ก็จะประมาณเดียวกันเกียร์เราก็ใช้แบบเดียวกันนะครับนี่ เพราะว่าตัวนี้เราใช้ไอ้ดำ2 ตันครึ่งนะครับ ดำใหญ่นะครับ2 ตันครึ่ง ใช้ดำปั่นนะครับไม่ใช่ดำไฟฟ้านะครับนี่ จะใช้ดีกว่ากันนะครับนี่ ตัวนี้เป็นดำ6 ล้อเลยนะครับนี่ ดำเกียร์ฝากครับนี่ครับตัวเกียร์ฝากครับนี่ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power ครับ แล้วสตาร์ทเจ้าของก็เอาอะไรสตาร์ทกุญแจนี่จ้ะ
ไม่
สตาร์ทธรรมดา อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของนะครับนี่ตัวนี้แวะสอบถามทางเจ้าของอู่ก็ว่าสตาร์ทมือนะครับ ไม่ใช่สตาร์ทกุญแจ ถ้าใครอยากได้สตาร์ทกุญแจครับก็นี่ครับติดต่อมาทางอู่ได้ครับเดี๋ยวทางอู่จัดการให้เลยนะครับนี่ครับ ก็แล้วแต่เจ้าของรถนะครับนี่ ชอบครับเพราะว่ามีหลายราคาให้เลือกนะครับนี่ ถ้าสตาร์ทกุญแจก็อีกราคาหนึ่งนะครับนี่ แต่ตัวนี้ครับเจ้าของบอกสตาร์ทมือครับเจ้าของเอาไปใส่เครื่องเองนะครับนี่ เครื่องเจ้าของบอกมีแล้วครับนี่ แต่ว่าทางอู่ไปส่งก็ทางอู่ก็จะจัดการใส่เครื่องให้เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่าให้เจ้าของรถใส่เองนะครับ ก็เหมือนที่ไปชุมพลคันที่แล้วครับ ก็จะมีช่างที่ทำรถไปด้วยนะครับ ไปติดตั้งให้เรียบร้อยเลย ไม่ต้องห่วงครับนี่ ระบบไฟแบตเตอรี่ก็ทางอู่ก็จะเดินให้เรียบร้อยเลยครับระบบไฟ แบตเตอรี่ทางอู่ก็จะแถมให้เลยครับนี่ไม่ได้บวกเพิ่มนะครับพวกแบตเตอรี่เราก็ใช้ลูกใหม่เลยนะครับนี่ ถ้าใครสนใจครับคันนี้ครับดำนี่ ดำไอ้ของ101ครับ แกเอาเพลาลอยนะครับนี่ เพลาลอยขอบ15นะครับนี่ ของชุมพลน่าจะเป็นเพลาธรรมดาครับกระทะบรรทุก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วแต่ออปชั่นนะครับแล้วแต่เจ้าของรถเลือกนะครับราคาแต่ละคันก็ ไม่เหมือนกันนะครับนี่ แล้วแต่เจ้าของรถ จะเลือกออปชั่นนะครับ บางคนก็เอากระทะธรรมดา บางคนก็อยากได้เพลาลอยครับชอบแบบไหนครับติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับ รถก็มีให้เลือกหลายคันนะครับนี่ มีให้เลือกหลายแบบนะครับจะเป็น คันซีเล็กคันซีใหญ่นี่สตาร์ทมือสตาร์ทกุญแจครับนี่ ออปชั่นเพิ่มนะครับนี่จะเป็นกระทะบรรทุกกระทะธรรมดา หรือว่าจะเป็นเพลาลอยนะครับนี่ ราคาก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่เจ้าของรถนะครับเพราะว่าราคาไม่ตายตัวนะครับ แต่ทางอู่บอกเลยนะครับว่าราคาเริ่มต้นนี่ ไม่แพงครับสอบถามทางอู่ได้เลยนะครับราคาเริ่มต้น ชอบแบบไหนนะครับนี่ เดี๋ยวผมพาดูอีกคันนะครับนี่คันนี้ก็ นี่ครับ คันนี้ก็เอาแบบธรรมดานะครับแต่ว่าเอายาวหน่อยนะครับนี่ยาวพิเศษนะครับคันนี้3เมตร ปกติทางอู่ก็จะขึ้นแค่2เมตร90นะครับแต่ว่าคันนี้เป็นของไอ ของแถวบ้านนี่แหละครับแถวบ้านกระเดือง นี่ น่าจะเป็นอำเภอเมืองหรือประโคนชัยนี่ครับ ก็สั่งต่อเหมือนกันนะครับคันนี้แกเอาไปขนน้ำครับนี่ คันนี้แกมาเลือกคัน C เองนะครับเป็นคัน C TFR คันนี้ก็ถือว่าราคาไม่แรงนะครับทรงแบบธรรมดานะครับธรรมดาธรรมดาเลย เอาไปขนน้ำครับนี่ ทรงก็จะคล้ายๆกันนะครับผิดแค่ ช่วงล่างครับตัวนี้เป็นคันซีเล็ก กระทะธรรมดาครับนี่แต่ว่าทางอู่ก็จะเสริมแหนบให้ครับเพราะว่าแกเอาไปขนน้ำครับทางนี้ก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะครับนี่ ขอให้แจ้งรายละเอียดมานะครับ เป็นพวงมาลัย power ครับตัวนี้ ถ้าใครสนใจรุ่นธรรมดานะครับ ราคาไม่แพงนะครับติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ ครับยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เพลินรถเกี่ยวซิ่งด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืม กดไลค์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ